ใช่หรอ
ให้ปูด้วย ให้ปูซะด้วย
อ๋อ
ฮันแน่
โอ้โหจบเลยสาซื้อทางให้
ฮันแน่ ไอ้ยา
บอกแล้วให้มาเมืองนี้ไม่เชื่อ
ให้ข้าวด้วย ช่างครับซ่อมครับ
ครับ
แล้วก็
พี่ย่าซ่อมเลย
เออ เมื่อกี้เออช่างช่างได้อยู่หน้าอู่ปะครับ
อยู่ครับ
เออแล้วเห็น
ครับ
เห็นแป๊ดบ้างไหมฮะ
เห็นค่ะ
เห็นเข้ามาซ่อมอะครับ
เข้ามาซ่อมแล้วแล้วเห็นขับรถออกไปเหรอ
ใช่ครับ
ไม่อะครับ เห็นแค่มาซ่อมแล้วก็ยืนหน้าอู่
อ๋อ เห็นมาซ่อมแล้วก็อยู่หน้าอู่ยืนคุยกันอยู่ตอนนั้น
ยืนคุยกับใครเหรอคะ
อ่า มีใครบ้างวะตอนนั้น ขอขอรื้อฟื้นความจำก่อนนะครับ
โอเคโอเค
เขามาแล้วเขาบอกว่าจะไปฝั่งตรงข้าม
อืมอืม
กระเป๋าอะไรครับช่าง
เขามากับอีกคน
เลขเลขกระเป๋าเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวแม่งโอ้ย ปวดหัวว่ะ ตอนนี้หนูตื้อมากเลย
พี่ฮาเดสมีเรื่องอะไร
เลขเลขกระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งเก้าสองครับ
หนึ่งเก้าสอง นี่ครับไม่ใช่กล่องนะ เออ
ครับ
เออมาแล้วพอเห็นไหมว่าอยู่กับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วไปขับรถออกไปหรือเปล่า
ขับรถออกไปตอนไหนผมไม่มั่นใจแต่ผมซ่อมเขาเขาจ่ายเงินผมมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมาแล้วเขาวิ่งไปฝั่งตรงข้าม มีมีอะไรไม่เอ่ย ผมเดี๋ยวนะผมขอเติมความเติมความจำนิดนึงผมจำไม่ได้ฮะเจอใครอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ครับ
ๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ขอให้มันเป็นเรื่องเล่นเล่นกันเถอะ
ใช่
เดี๋ยว
ทำไมอะ
ไหมครับ
ซ่อมครับ
เกิดเกิดอะไรขึ้นนะ
กระเป๋าหนึ่งเก้าสองครับ
ไม่ คือแบบ เห็นแป๊ดมากับใครบ้างผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิง
ผู้หญิง ข้ามไปคุยกับผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมหนึ่งหนึ่งใช่ปะ
ใช่ ไม่เขามากับผู้หญิง
เขามากับผู้หญิง
แล้วเขาก็จ่ายเงิน
ขอบคุณครับช่าง
แล้วก็จ่ายเงินอ่ะ
ที่ผม แล้วเขาก็วิ่งไปฝั่งตรงข้าม
วิ่งฝั่งไปข้างข้ามไปคุยกับใคร
ไป หา ผมจำได้แค่มันมีสามสี่คนอะผมผมจำจำนวนเป๊ะๆไม่ได้แต่มากกว่าหนึ่งอะ
อ่ะฮะ มีแบบ แบบหัวสีอะไรหรือแบบอะไรใส่เสื้อผ้าอะไรบ้างไหม
เดี๋ยวนะ จำไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อ่า
เกิดอะไรขึ้นเนาะ คิดอยู่แป๊บนะ ทำไมทำไมถึงก่อให้เป็นเรื่องเล่นนะ เขาแทงกันเนาะ
ไม่คือเราค่อยๆนึกก่อน
นึกอยู่นึกไม่ออกใคร
พี่แป้นมากับซาร่ามาซ่อมรถ
อ่า
อ่าใช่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 
แล้วแล้วแล้วไปไปฝั่งตรงข้ามกับใคร
พี่ซาร่า ไม่แต่พี่ซาร่าเขาก็ไปด้วยนะ
แล้ว พี่น้องเอ๋ย
พี่ไปคุยกับพี่น้องเอ๋ย
ใช่กับ
สวัสดี
พี่น้องเอ๋ยกับไอ้นา
กล่องแก๊งไหมครับ
พี่น้องเอ๋ยกับไอนา
ไม่ใช่กล่อง
อ่าใช่มีพี่
จบพอละ
ใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับมันหน่วงกระเป๋าหนึ่งหนึ่งแปด
ใช้ดีกว่าช่างกระเป๋าอะไร
เรียบร้อย
กระเป๋าหนึ่งเก้าสองครับ
ระบายอารมณ์แล้ว อืม แค่นี้ก็รู้แล้ว เมื่อกี้น้องเอ๋ยบอกว่า มีคนอุ้ม แต่ว่าหาอยู่ ฟังนะ น้องเอ๋ยบอกว่าจะเรียบเรียงให้น้องเอ๋ยบอกว่า เอ่อแป๊ดโดนอุ้ม กำลังหาอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามีน้องเอ๋ยมีไอนา มีซาร่า แล้วน้องเอ๋ยอยู่ตรงนั้นทำไมน้องเอ๋ยจะขับตามไม่ทัน หรือจะห้ามอะไรไม่ทันถูกไหม จบ นี่ เดี๋ยววะ ไม่มีเหรอ อ้าว ไม่มีเหรอ โธ่หนูจะเล่นซาวโคนันซะหน่อย ไม่หาไม่เจอ ก็ <laughs> ทีหาไม่เจอ ดู ดู ดูใจรักมันนะ ดู ดูมัน ดู งอน เหมือนลูกแมงเลยซนเนี้ย เอาข่าวไปบอก เออจะบอกดีป่าวะ ไม่ดีกว่า หนูยืนเล่นๆดีกว่า นะหนูจะดูดิว่าเขาจะทำไง หนูจะลองโทรไปหาน้องเอ๋ยอีกรอบนึงน้องเอ๋ยใจจะเป็นยังไง
ไม่ไม่รู้พวกพี่แปดพวกพี่อะไรเงี้ยเขาบอกกันหมดเลย
ไม่ใช่หรอกมั้ง
งั้น
หาเจอยังอ่ะ
ไม่กี่วันรออีกไม่
หาเจอยัง
กี่วันเดี๋ยวหนูไปจบ
ทำอะไร
สรุปผิดหรือถูกกระเป๋าพี่
หนึ่งสาม
พาพี่จบหน่อย
ไม่มาเลย
อ่ะน้องเอ๋ยก็ไม่รับ
คนนั้นที่ที่ให้เบอร์ไปอ่ะนะ
ใครอ่ะ
ที่ที่คนนั้นที่ที่ให้เบอร์ไป
แล้วฟิโก้เดี๋ยวไม่มีเวลา
ใช่หรอ
ให้ปูด้วย ให้ปูซะด้วย
อ๋อ
ฮันแน่
โอ้โหจบเลยสามปีครั้งให้
ไอ้ยะ
บอกแล้วให้มาเมืองนี้ไม่เชื่อ
ให้ข้าวด้วย ข้าว ข้าวที่ผมบอกว่าผมทำให้กิน
ไปตอนไหน
ไปนึงไปนึงไปโอนรถก่อนรอไปนึงรอเนี่ยแหละ
ซูชิไปยัง
เบิกตังค์ไปด้วยเบิกตังค์ไปด้วยหมื่นนึง
ปลาปลาไปยัง
พี่เขาทำอะไรแล้วมีความสุขก็ให้เขาทำไปครับ
ที่ที่ขายปลามันเมื่อกี้
เดี๋ยวเราเมืองแตกแล้วขาย
ไม่ได้กินด้วยให้กินต่อหน้าเฉย
สวัสดีครับฮาเดส
สวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
เมื่อเดสตอนนี้มีเบาะแสอะไรบ้างครับ
นี่เหรอ
ไม่ใช่
อะไร
กระแสคือคนหัวขาวๆคนหน้าขาวหัวแดง
ไม่รู้เรื่อง
หน้าขาวหัวแดงเหรอ
ใช่หัวใหญ่ๆนะ
วนไปวนมา
ไม่คุ้นเลยวะ
เสียงแบบเล็ก
ชาบูว่าต่อไปนี้ชาบูจะ keep character ว่ะ ไม่คุย เก็บทรงเป็นไง
ว่าตะกี้ไปตามหาที่อยู่มาแล้วอะแต่ว่ามัน
ไม่ใช่
เขาบอกเขาเขาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไปไหนมาไหน
ช่างก็ไม่เห็นเลยเหรอ
แล้วก็
คนนู้นเหรอ
ส่งข้อความให้พี่เงาะพูด
คนนู้นใครอะ
ถ้าพี่เงาะ
พยายามตามหาแล้วอะ
ก็จะไม่พูด
คนนู้นใคร
ยกเว้นว่าเขาแบบขอเบอร์ปุ๊บก็จะคุยด้วยอืมใช่
เมืองน่าจะแตกอะ
คนนี้ใครอ่ะ
ไม่จริง
น่าจะใกล้แตก
คือตอนนี้ทุกคน warp หมดละ
warp warp
เออ warp หมดละ
ดีสวย
แต่ทำไมพี่แปนเขาไม่กดเคสวะแปลก
ช่างมันเถอะครับ แค่พี่เขามีความสุขอะหนูก็มีความสุข
Everything you know is in your mind.